ไม่มีเกิบไม่มีรองเท้าใส่เนาะ อะไรมันก็ฉุดไม่อยู่กับพี่น้องในเมื่อดวงมันดี จะพาช้างกับปลาหมอไปหากษัตริย์ได้นี่ไม่ธรรมดานะ ไม่ใช่ว่าใครจะเข้าไปหาท่านไม่ได้นะครับ โอเคครับงั้นวันเอา ในอดีตครับเอามาเป็นแค่ แรงบันดาลใจเล็กๆน้อยๆให้คนใหม่พอได้รู้จักนะครับไปยังไงครับนะครับ พอจบป .6 ครับก็ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือมัธยมครับเพราะว่าสภาพครอบครัวไม่สามารถที่จะส่งเรารับเรียนได้ ทางรอดของผมในตอนนั้นคือบวชเป็นสามเณรน้อยครับนะตอนอายุ 12 ครับ นะจบป .6 12 ก็บวชเลยครับ 13 14 15 16 17 18 อยู่ในร่มกาสาวพัสนะครับรับเขาเรียกว่าอุปถาก หลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อนะครับหลวงพี่นะ อยู่ในวัดวาอารามครับอยู่ตั้งหลายปีครับ แล้วพอสึกออกมาครับนะ ในชีวิตเป็นวัยรุ่นเราส่วนใหญ่ก็คือวัยรุ่นของเราไปอยู่ในกฎกติกา ในการอบรมสั่งสอนของ หลวงปู่หลวงตาครับก็เลยไม่ได้มีโอกาสไปติดเหล้าติดยาไม่ได้ไปเสเพครับนะพอสึกออกมาก็ทำมาหากินครับเนื่องจากสภาพครอบครัวไม่ไหวครับนะกลับมาเยี่ยมบ้านเห็นพ่อแม่แล้วก็โอ้ทำยังไงถึงจะรอดครับมีอยู่ทางเดียวครับ หิ้วกระเป๋าครับกระเป๋าก็ไม่มีหรอกครับเป็นถุงปุ๋ย เขียนข้างๆว่า16-16-16-16นั่นน่ะสูตร16 16 16ครับนะ ครึ่งถุงปุ๋ยเป็นข้าวเหนียวข้าวสารนี่แหละครับเสื้อผ้าที่เขามาบังสกุลบ้างอะไรบ้างนี่เก็บไว้เอามาใส่ครับ นั่งรถไฟจากหนองคายครับลืมบอกว่าเกิดที่ไหนเนาะลืมถามกัน เกิดที่หนองบัวลำพูครับบ้านโนนสมบูรณ์ตำบลนามะเฟืองอำเภอหนองบัวลำพูจังหวัด
การนะครับ แล้วก็ท่าน อีกท่าน
ท่านวันมนัส
ผมก็จำชื่อ
วันมนัสครับ
วันมนัส ครับท่านวันมนัสนะครับมาแชร์ประสบการณ์เนาะ ครับแล้วก็ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ชาวคริปโตเนียนที่เคารพรักทุกท่านครับ เมื่อวานก็เป็น ควันหลงของบรรยากาศครับ วันนี้ก็ยังคงต้องทยอย ทำหน้าที่นะครับ โอนสินทรัพย์หรือว่าถ่ายโอนสินทรัพย์ที่ท่านนะครับ ที่ว่าได้แจกให้พี่น้องเรานะครับ ไปเป็นจำนวน1 คนต่อ7 ล้าน นะครับ1คนได้รับสิทธิ์7ล้านปลาหมอคางดำครับนะ ก็ถือว่าได้เปิด ตัวอย่างเป็นทางการนะครับเมื่อวานนี้แล้วก็พี่น้องเราให้การ ตอบรับเป็นอย่างมากครับนะครับซึ่ง ล้วนแล้วแต่เดินทางมา ด้วยตนเองแล้วก็ มีเกิดความสนุกสนานนะครับเข้ามาแล้วมีความสุข ก็เห็นรอยยิ้มทุกท่านมีความหวังก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ดีมากที่เรา ตั้งใจอยากจะให้นะครับพี่น้องครับนะแล้วพวกเราก็ตั้งมั่นใน คุณงามความดีนะครับที่จะร่วมกันสร้างต่อไปครับนะ ก็ถือว่าพี่น้องเรานะครับ 99% นะครับที่ยังยืนหยัดแล้วก็เดินเคียงบ่าเคียงไหล่กันครับนะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าบรรยากาศแบบนี้ก็จะเกิดขึ้น อีกหลายครั้งทั่วประเทศนะครับนะ จะเดิน เข้าสู่บรรยากาศแบบนี้ทั่วประเทศนะครับแต่ช่วง ในช่วงเบื้องต้นนี้นะครับเราจะมีการ สัมมนาทางออนไลน์นะครับ OPP ทางออนไลน์นะครับเพื่อให้ ส่งสัญญาณไปให้พี่น้องเราทั่วประเทศได้ คล่องตัวขึ้นเนื่องจากสภาวะณเวลานี้แต่ละพื้นที่ก็เกิดอุทกภัยนะครับ มีน้ำท่วม อยู่หลายภาคส่วนนะครับทั้งภาคเหนือภาค อีสานภาคใต้นะครับก็มี น้ำทะลักน้ำท่วมกันครับนะเมื่อวานก็จะโกลาหลนิดหนึ่งครับเพราะว่าพี่น้องเรามาเป็นจำนวนมากครับนะ มาแล้ว สิ่งที่ได้ รับก็คือความอบอุ่นนะครับความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันครับนะ หลายคน มาก็มีความหวังมีความสุขครับนะมาเห็นบรรยากาศคึกคัก นะบางท่านก็มาจากทางอีสานเลยโน่นเลยครับโพนพิสัยก็มาครับท่าน ผอ.ตุ๋ยท่าน อาจารย์มณศักดิ์ท่าน สุทธิธรรมแก่นพรมครับนะมาทั้งพี่ทั้งน้องนะ ส่วนทาง เชียงรายนะครับนำโดยวาสนาเกียรติบุญใสนะครับก็กับ ทางแม่แอปทาง คณะนะครับสายน้ำสามแผ่นดินนะเป็น จุดใหญ่ก็เคลื่อนตัวมากัน เดินทางกลับคงปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับกันเนาะ ครับไม่ว่าจะเป็นทาง ท่านด็อกเตอร์สมนึกนาห้วยทรายนะครับ ท่าน ปประกอบนะครับท่านช่างนันนะ โอ้ มาทั้งภาคเหนือภาคใต้นะครับ ท่านมาก็ถือว่าชื่นชม ในความพร้อมเพรียงนะครับ ก็มีการเซอร์ไพรส์เล็กน้อยครับแล้วก็จัดให้ กันเต็มที่นะครับ เพื่อเป็นขวัญถุงนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะดันให้ เกิดมูลค่านะครับ เพียงแค่1สตางค์ขึ้นไปก็มีมูลค่าที่จะเพียงพอ เป็นขวัญถุงให้ ท่านแล้วนะครับ สิ่งที่เรากำลังดำเนินการนี้ มันกำลังเป็นจุดเริ่มต้นนะครับในการเปลี่ยนแปลงในการเปลี่ยนผ่าน นะครับจากระบบเดิมไปสู่ระบบใหม่ครับ ก็มีผู้คนนะครับลังเลสงสัย ว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้หรือมันจะใช่เหรอนะครับก็เป็นส่วนที่ท่าน สามารถคิดเองได้นะครับนะเพราะได้วันเวลาแล้วที่ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มันก็ถูกเปลี่ยนไปเราก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นเราก็สัมผัสบรรยากาศนั้น แต่เราก็ไม่ได้รับ ในสิ่งตอบแทนในบรรยากาศนั้นๆครับนะ ก็มีหลายคนครับ นะยังเอาผลประโยชน์เป็นที่ตั้งนะครับ ไม่ได้มีโอกาสมาร่วมนะเพราะว่า เขามองว่า เราแจก ให้เพื่อนไป7 ล้านเขาพาเพื่อนมาเขาต้องได้มากกว่าสิเขาต้องได้14 ล้านเขาต้องได้20 ล้านดิ นะครับหรือเพื่อนมาก็ไม่ต้องให้เขาเป็นผู้พามาเขาจะได้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังมีแนวคิดแบบนี้อยู่ก็เลยไม่มากันก็ถือว่า เราไม่ได้ปิดกั้นโอกาส ท่านใดท่านหนึ่งนะครับ ท่านไม่มา ในบรรยากาศนั้นท่านก็จะไม่ได้รู้ว่า สิ่งที่พวกเราคิดสิ่งที่พวกเราให้ มัน เป็นเรื่อง ที่สามารถจะเกิดขึ้นได้ ภายในระยะเวลา ปี2 ปีข้างหน้าอย่างแน่นอนครับนะ ด้วย ความตั้งใจจริงครับอยากจะให้พี่น้องเราได้ อยู่ในบรรยากาศแล้วก็มาร่วมกันนะครับ เราก็จะสร้างสรรค์โอกาสดีๆแบบนี้นะครับให้พี่น้องเราทั่วประเทศ เป้าหมายนะครับ1 ล้านครัวเรือนนะครับครัวเรือนละ1 ล้านปลาหมอคางดำครับเท่ากับว่า ถ้าได้ครัวเรือนละ1 ล้านก็เท่ากับ มีการแจกออกไป1 ล้านล้านเท่านั้นเองครับนะครับ แจกปลาหมอคางดำให้1 ล้านครัวเรือนครัวเรือนละ1 ล้านตัว ก็แจกไป1 ล้านล้านครับนะ จะส่งผลให้มีผู้คน1 ล้านครัวเรือน ลืมตาอ้าปากได้อย่างแน่นอนครับนะ หลังจากเราทยอยแจกจนครบไปแล้ว เราก็จะดันเข้าสู่ตลาดครับพี่น้องครับ การดันเข้าสู่ตลาดมันเป็นเรื่องง่ายครับแต่การที่จะสร้างชุมชนไว้ก่อน มันเป็นเรื่องยากซึ่ง ระบบทั่วไปไม่ได้มองเห็นจุดนี้ครับนะแล้วคนที่เขา มองว่าพวกเรากำลัง สร้างชุมชนนี้เขามองเป็นภาพลบว่าเขาควรจะเป็นผู้รับผลประโยชน์ แต่กลุ่มก้อนของเขาเขาไม่ควรที่จะ เอาผลประโยชน์ตรงนี้ส่งต่อให้ผู้คนที่ด้อยโอกาส คนเหล่านี้นะครับเคยอยู่กับพวกเรา มองเห็นเครือข่ายที่จะได้ผลประโยชน์ทางเดียวนะครับไม่ได้หวังจะมา ส่งเสริมหรือช่วยเหลือกันอย่างจริงจัง ดังนั้นพี่น้องก็พิจารณา มองซ้ายและขวานะครับว่าคนเหล่านี้ ยัง จะต้องคบกันต่อไปไหมหรือจะให้ที่ยืนในสังคมนี้อีกไหม นะให้ท่านพิจารณาเองครับนะเพราะเราจะไม่ไปด้อยค่าหรือไป ซ้ำเติมนะครับความคิดของใครแต่ความคิดของเราเราคิดแบบนี้ เราต้องการให้พี่น้องเรา1 ล้านครัวเรือน ได้มีโอกาสตั้งแต่เริ่มต้นที่เราเข้ามา ดำเนินด้านธุรกิจสินทรัพย์ดิจิตอลตั้งแต่แรกแล้วครับณเวลานั้นเราไม่สามารถ control หรือให้พี่น้องเราหยิบจับให้ได้ ถึง1 ล้านได้ครับแต่วันนี้เมื่อเราเข้ามาเต็มที่ กับกาลเวลาที่มีอยู่นะครับ แล้วก็สิ่งที่มันเป็นไปได้นะครับตามกฎบทบัญญัติของกฎหมายที่ให้ไว้ เราสามารถที่จะ นำสิ่งเหล่านี้กระจายไปสู่ชุมชน และให้พี่น้องเราได้สัมผัส ครัวเรือนละ1 ล้าน ได้อย่างง่ายดายครับเพียงแค่พวกเราเปิดโอกาส เปิดหน้าต่างแห่งโอกาสให้กับ ผู้คนนะครับ นะผู้ ที่คิดว่า คนนี้นะครับ มีความดีงามในตัวเขาอยู่แล้วนะครับ เราก็ส่งต่อความดีงามตรงนี้แหละครับให้เขาครับนะ ให้โดยไม่มีการหวังผลตอบแทนครับ ให้โดยความเสน่หาครับ ให้ด้วยวัตถุประสงค์เดียวกันคือสร้าง ชุมชนให้ใหญ่โต แล้วก็ ทุกคน สามารถที่จะ อยู่ในชุมชนอย่างมีความสุข ชุมชนแห่งนี้ มาจากเลข0ครับแต่จะกลายเป็น เลข7หลัก8หลัก9หลักได้เกิดจากพวกเราเป็นผู้สร้างทั้งนั้นครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องคงจะ ร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างบรรยากาศเมื่อวานนะครับว่าจะ เดินไปพร้อมกันแล้วก็ทำสิ่งที่ พวกเราฝัน ไว้ให้ประสบความสำเร็จ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับฉะนั้น วันเสาร์นี้เราจะมี OPP นะครับ โดยการให้พี่น้องเรา นะครับที่เข้ามาฟังเมื่อวานนี้ และก็ได้รับมอบ รางวัลไปแล้วเป็นขวัญถุงไปแล้วครับ ก็ส่งต่อโอกาสให้เพื่อนใหม่นะครับเข้ามาฟัง OPP ในวันเสาร์ซึ่งจะเกิดเป็นห้องออนไลน์ขึ้นมานะเดี๋ยวเวลานี่ วันเสาร์นี่เวลาไหนจะเป็นดีระหว่างช่วงเช้า กับช่วงบ่ายเดี๋ยวเราจะแจ้งกันให้ทราบในวันนี้แหละครับ ให้ติดตามทราบทางกลุ่มหรือ ผู้นำส่งต่อบอกต่ออีกทีหนึ่งว่าควรจะเป็นเวลาไหนดีครับ ท่านที่ได้มาเมื่อวานนี้ถือว่าท่าน เป็นผู้นำ ที่จะนำความเจริญไปสู่ภูมิภาคของตนเอง นะเพียงท่าน ได้เปิดหน้าต่างแห่งโอกาสให้ท่านใหม่เข้ามารับฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะครับพี่น้องครับ ฟังเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบประมาณชั่วโมงกว่าๆนี่แหละครับนะ หลังจากท่านใหม่ได้ฟังแล้วนะครับ มีแนวคิดเดียวกันกับเราแล้วนะ เมื่อเหมือนบัวครับนะพ้นน้ำไปแล้วได้รับแสงสว่างก็เบ่งบานทันทีครับพี่น้องครับ เบ่งบานทันทีก็หมายความว่าพร้อมที่จะเข้าอยู่ชุมชนอูตอนครับ กติกาง่ายนิดเดียว เพียงท่านสละเงิน 30-40 บาทเท่านั้นเองครับ ประมาณนั้นนะครับ ไม่น่าจะเกิน50 บาทหรอกครับนะ เปิดกระเป๋าช้างครับ เพื่อนำ ค่าพลังงานหรือค่าแก๊สเนี่ยนะครับนะกระเป๋าช้างก่อน เมื่อเปิดหน้าต่างแห่งโอกาสเปิดกระเป๋าช้างแล้วนะครับ ถือว่าท่านได้ทำคุณสมบัติสมบูรณ์แบบ ท่านก็จะได้มีสิทธิ์รับฟรีครับปลาหมอคางดำ 200,000 ตัวเลยครับน้องครับ เท่านี้ ก็เป็นการส่งต่อแบบสมบูรณ์แบบแล้ว ในฐานะท่าน ที่มาเมื่อวานนี้ ส่งต่อเพื่อนไปแล้ว ทางบล็อกเชนนะครับ ช้างคอยนะครับเล็งเห็นว่าท่านเป็นผู้สร้างคุณประโยชน์ให้กับชุมชนเรา ทางบล็อกเชนก็ ส่งเสริมให้ท่านนะครับได้รับ 200,000 ปลาหมอคางดำ เหมือนกับ เพื่อนใหม่ด้วย นะครับนี่คือ เป็นการส่งต่อเป็นการสะสม เพิ่มพูนนะครับ กับสโลแกนที่เราได้ตั้งไว้ว่า เรียนรู้อยู่ร่วมกัน แบ่งปัน เกื้อกูล เพิ่มพูน ทรัพย์สินมีกินตลอดกาลก็คือต้อง สะสมไปเรื่อยๆนะครับนะ ก็ขอ พูดคุยกับพี่น้องเรา สำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ครับขอส่งไมค์คืน ท่านธีรพลครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านนายพลเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ที่ท่านมาให้ความมั่นใจนะครับ แล้วก็เปิดโอกาสให้คนไทย1 ล้านครอบครัวนะครับ มีความมั่งคั่ง มีเงินใช้กันตลอดชีวิตเลยทีเดียวนะครับ และท่านก็ยังเปิดโอกาสต่อเนื่องนะครับสำหรับโปรโมชั่นที่ท่านกำลังพูดถึงนะครับ ก็จะเริ่มประชุม OPP ใน วันเสาร์นะครับ ส่วนช่วงเวลานั้นเดี๋ยวเราแจ้งในกลุ่มไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่แนะนำสมาชิกใหม่เพื่อนของท่าน คนในครอบครัวของท่านนะครับ หรือญาติของท่านเข้ามาฟังประชุมออนไลน์นะครับ เมื่อได้ฟังแล้วเพื่อนของท่าน ญาติของท่านมีความสนใจนะครับตัดสินใจ ลงซื้อช้างคอยนะครับ อย่างน้อย1 เหรียญนะครับ1ดอลลาร์นะครับจำนวนเงินประมาณ 30-40 บาทนะครับท่านก็เพื่อนของท่านสมาชิกใหม่นั้นก็จะได้ 200,000 ปลาหมอคางดำนะครับส่วนผู้แนะนำนะครับท่านเองก็ได้รับสิทธิ์ 200,000 เช่นเดียวกันนะครับคือ ได้รับทั้งผู้ซื้อนะครับและผู้แนะนำนะครับ2ท่านเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นการแนะนำโอกาสขยายโอกาสให้กับผู้คนที่เป็นคนที่เรารักคนที่เรารู้จักนะครับก็เป็นโอกาสอันดีงามแบบเดียวนะครับเดี๋ยวเรารอแจ้งข่าวกันในกลุ่มไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะเริ่มกันที่ไหนเวลาไหนนะครับ ช่วงเวลาใดนะครับรอติดตามข่าวในห้องประชุมในวันนี้นะครับ และในช่วงต่อจากนี้นะครับก็เป็นการรายงานข่าวสาร
อ้าวทีนี้